เจ้าสบายดีเด้อทักทายสบายดีกันนะมม่อนี่มีหลายคนถามเข้ามาว่าอาจารย์เท่านี้ใส่ต้องเดือตัวเด็ดตัดเนาะนี่เลยเนาะต้องเดือคคนฝูเนาะต้องเดือสบัดแล้วก็วีใหญ่จิโตเนาะอาจารย์เท่านี้มักใส่เะเบ่งผลงานเลยเนาะต้องเดือคคนฝูตัวนี้ความแห้งเจ็ดพันเนาะแห้งๆเลยตัดผมหนาๆออกสบายเลยเนาะ มาะกับการไสงานบีเด้ตรงเดียวตัวนี้มาเบิ้งกันครอบตัวไม่เนาะที่อาจารย์ตัวนี้กาลังสีสั่งเข้ามาขายเด้มาเบิ้งความคมของการครอบตัวนี้เนาะมีไฟบอกมอนิเตอร์อีกเนาะว่าแบตเหลือเท่าใดเบสเท่าใดมาเบิ้งเลยคมคมน้ำกันเลยเนาะการครอบให้เบิ้งแบบคมคมเลยนะตัวนี้ขอบมันกันโค้งแบบสละร์อะไเด้กันคมคมแบบซีเลยผู้ใดเบิ่งหวังว่าจะได้รับผลประโยชน์เนาะตัวนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ กันคอบแบบคมๆไปบบเลยนะแบบอาจ,จาร์ตัวนี้เลยนะใส่มือไส้ประคองนะจังวหวะใดใส่มือไส้ประคองเวลากันคอบโค้งสะอาดเลยนะครอบมันมันก็นจะเป็นคมๆเลยนะโค้งบาทเดียวให้มันซือๆเลยเนาะมันจะเป็นเส้นซอๆตรงๆงามแบบนี้เลยกันคอบตัวนี้แห้งก็จะสีป,ปีกเนาะตัวนี้พร้อมแห้งแห้งกลัวเบากลัวเนาะตัวนี้แต่งฟันคมแบบ มิดโกนะอาจารย์ตัวนี้เวลากันครอบจะสุลงน้ำหนักมือแหงเดเจ้าเนาะตัวนี้ทั้งหลังอาจารย์ตัวนี้สิกันเปลี่ยนแบบกันมนเนาะตัวนี้จะออกเป็นทรงสุภาพเนี่ยเพราะว่าพนักงานเพื่อนในนี้เป็นพนักงานยูนิเทลเนาะเพื่อนจะตัดทรงสุภาพใน,น่นอนึ่งนะเปิดคานลงตงศูนย์ตัวนี้จะเป็นแป้งฮอกแมนเนาะแป้งสําหรับยกโคนผมเวลาเซตทรงสไตล์เกาหลีต่างๆ ทั้งหน้านี่แมนลูกค้าเพิ่นสิมักดัดดัดคิ้วนะสิบ่มักสั้นหลายเนาะอาจารย์ตัวนี้ก็เลยตัดให้สไตล์แบบดัดดัดคิ้วเพิ่อนนะผมทั้งหน้าเพิ่นก็จะโคขนะตัวนี้ยกโคนให้มีวอลลุ่มนะเฮาเซตแบบธรรมชาติ์นะเนาะเซตไปทั้งหน้าเลยเป็นสไตล์เกาหลีโอปป้าแน่นอนเน่งเนาะทรงสไตล์นี้ปีลงมาทั้งหน้าโปกหน้าพางแน่นองจะเป็นโอปป้าอปป้าแน่นอนถือว่าเซตเรียบร้อยเลยเนาะลูกค้าเขาก็รอหลายๆขอบใจหลายๆเด้อ